สวัสดีครับ ขอแนะนำทุกท่านมาพบกับช่องทีเด็ด3ดาว ทีเด็ดที่จะจัดเน้นๆ ตามความชัวร์ของเกมฟุตบอลในค่ำคืนนั้น โดยพวกเราจะเน้นคัดคู่ที่มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงสุด มาแนะนำให้กับเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี 388go.com การันตีค่าคอมว่ามากที่สุด หากเจอที่อื่นให้เยอะกว่าแจ้งพวกเรามาได้เลยครับ และถ้าเพื่อนๆสนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกัน แอดไลน์หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยคู่แรกเลบันเต้พบกับอูเอสกาเกมนี้แนะนำเจ้าบ้าน เนื่องจากฟอร์มของทั้งคู่ในปีนี้นั้นค่อนข้างต่างกัน แม้ช่วงหลังทีมเยือนจะยกระดับตัวเองขึ้นมาได้มากก็ตามที แต่ฝั่งเจ้าบ้านเองขึ้นชื่อเรื่องการเล่นในถิ่นของตัวเอง แถมช่วงหลังก็แพ้เพียงแค่ทีมหัวตารางเกือบทั้งสิ้นครับ จึงมองว่าเกมนี้ทางทีมเยือนดูลำบาก แม้ว่าพวกเขาจะต้องสู้สุดใจเพื่อหนีตกชั้นก็ตาม แต่ว่ากันตามคุณภาพและฟอร์มการเล่น ทางเจ้าบ้านนั้นยังเหนือกว่าอยู่ขั้นหนึ่งครับ จะน่าห่วงอย่างเดียวก็คือพวกเขาจะปล่อยจอยหรือเปล่า ด้วยราคาที่เปิดมานั้นพวกเขาต่ออยู่ปอปอทำให้มองว่าเต็มที่เกมนี้พวกเขาก็เสมอ ดีไม่ดีน่าจะชนะด้วยครับ ดังนั้นเกมนี้พวกเราขอแนะนำเลบันเต้ คู่ที่2เปรสตันพบกับนอริช เกมนี้แนะนำทีมเยือน เนื่องจากฟอร์มของทั้งทีมค่อนข้างต่างกัน โดยเจ้าบ้านนั้นไม่ชนะใครเลยในเกมลีก 5 นัดหลัง แถมยังมาเก็บได้เพียงคะแนนเดียวจากการเสมอกับบอร์นมัธที่เหลืออีก 4 เกมแพ้รวดแบบเสียทรง ผิดกับทีมเยือนที่ปีนี้มีลุ้นเลื่อนชั้นกลับสู่พรีเมียร์ลีกครับ โดยพวกเขานำเป็นจ่าฝูงอยู่ในปัจจุบัน แถมเกมลีก 10 นัดหลังนั้นชนะรวดมาแล้ว 9 เกม และเสมอในเกมล่าสุดกับแบล็กเบิร์น ด้วยฟอร์มและคุณภาพที่ต่างกันขนาดนี้ มองว่าถึงจะเล่นในบ้านของเปรสตันก็ตาม แต่ดูแล้วพวกเขาน่าจะรอดยากครับ จะมีเหม็นๆก็ตรงที่ราคาที่ออกมานั้นทีมเยือนต่อเพียงครึ่งควบลูก มองว่าไม่น่ายากเกินไปหากจะบุกมาชนะสักหนึ่งลูกเป็นอย่างน้อย ดังนั้นเกมนี้พวกเราขอแนะนำนอริชซิตี้สนับสนุนโดย 388go.com เว็บตรงของคอกีฬา คู่ที่ 3 วัตฟอร์ดพบกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์เกมนี้แนะนำเจ้าบ้าน เนื่องจากฟอร์มนั้นต่างกันคนละขั้ว ทีมหนึ่งเป็นรองจ่าฝูง อีกทีมหนึ่งเป็นรองบ๊วย ด้านผลงานระยะหลังเองก็เทียบกันไม่ติด แม้ทางทีมเยือนจะชนะมาในเกมล่าสุดก็ตามครับ แต่ 8 เกมก่อนหน้านั้นไม่ชนะใครเลย และแพ้ไปถึง 7 นัด พอไปดูฟอร์มเจ้าบ้านแล้ว 10 นัดหลังสุดชนะในลีกมา 9 นัด และแพ้นัดเดียวในเกมที่ไปเยือนบอร์นมัธไป0-1 ทำให้มองว่าเกมนี้ด้วยอะไรๆที่ต่างกันเกินไป แถมทีมทรงดีกว่ายังได้เล่นในบ้านอีก ดูแล้ว 3 คะแนนน่าจะตกอยู่ที่เจ้าถิ่นนั่นเองครับ และด้วยราคาที่เปิดมานั้นเจ้าบ้านต่ออยู่ลูกเดียว มองว่าสบายๆที่พวกเขาจะชนะในเกมนี้ จากนั้นค่อยมาลุ้นลูก 2 ลูก 3 ซึ่งดูแล้วไม่ยากเกินมือพวกเขาเลยครับ ดังนั้นเกมนี้ขอแนะนำทางวัตฟอร์ด จบลงเรียบร้อยนะครับสำหรับทีเด็ดฟุตบอลในวันนี้ เพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วย และพวกเราทีมงานทีเด็ด3ดาวต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ